กฎของคุกแห่งนี้นะคือเขาบอกว่าให้พูดความจริงนะเวลาผู้คุมมาถามอะไรก็ต้องตอบความจริงนะแล้วก็ห้ามแบบบ่ายเบี่ยงนะคือเขาสั่งอะไรก็ต้องทำนะครับคือถ้าไม่ทำอ่ะเขาก็จะจับทรมานอะไรเงี้ยคือน่ากลัวมากเลยเข้ามาตึก A นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะข้างในก็จะมีเหมือนเป็นเตียงนะเป็นเตียงที่แบบเอาไว้ทรมานนักโทษนะครับทุกห้องมันก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคือเข้าใจแหละข้างในมันก็จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบห้องเรียนนะครับแต่แบบจะมีแบบเตียงอยู่ตรงกลางเอาไว้ทรมานคนนะแล้วแต่ละห้องอ่ะเขาก็จะมีรูปแบบสยดสยองมากเลยอ่ะมันเป็นรูปเหมือนรูปสภาพคนที่แบบเสียชีวิตน่ากลัวมากอ่ะคนที่ถูกทรมานนะครับคือห้องมันไม่ได้ใหญ่นะครับห้องมันเล็กๆนะแต่มันก็จะเป็นทรงแบบเนี้ยแล้วข้างหน้าก็จะมีเขียนบอกนะว่ามีใครที่เสียชีวิตในห้องนี้บ้างอะไรประมาณนี้นะคือทุกห้องก็จะมีรูปแปะเอาไว้หมดเลยนะแสดงว่าเมื่อก่อนนี่เขามาเยอะมากเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยก็คือแบบเนี่ยคนที่ห้องนี้นะคือมีกี่คนอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือเขาก็จะบอกเลยนะว่าปีอะไรอายุเท่าไหร่ชื่ออะไรนะครับคือเขาก็จะจับมัดโทษเอาไว้นะเตียงอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไม้ตีเอาอะไรแบบเนี้ยมีวิธีการของการทรมานคนไว้เยอะมากๆเลยอะพื้นก็แบบดูเลอะๆหน่อยนะคือผมเห็นในภาพขาวดำอะคือพื้นอะเต็มไปด้วยนะคือเยอะมากเลยอ่ะเขาก็ต้องแบบทำความสะอาดนะครับบางอย่างก็เช็ดไม่ออกนะครับมันก็จะเป็นจุดด่างๆดำๆแบบนี้นะดูน่ากลัวมากเลยนะคือเหตุผลที่มันมีภาพที่หลงเหลืออยู่อ่ะเพราะว่าคือตอนที่ยุคที่เขมรแดงแตกนะเขาก็ได้เข้ามาที่นี่นะแล้วก็ยังเห็นนักโทษ14คนเนี้ยอยู่ในคุกนี้อยู่เลยนะแต่ก็เห็นเป็นสภาพที่แบบน่าจะใกล้เสียชีวิตแล้วหรือบางคนก็เสียชีวิตแล้วนะก็คือยังถูกมัดไว้อยู่ที่นี่อยู่เลยอะไรคือเขาก็เลยมีรูปภาพถ่ายเอาไว้นะคือที่สังเกตเห็นนะมันจะมีเตียงข้างในใช่ไหมแล้วบนเตียงอ่ะเขาก็จะมีรูปภาพผู้เสียชีวิตนะที่ตอนเนี้ยเขาก็เอาตรงนั้นนะมาใส่ไว้ในนี้นะไว้ในสุสานตรงนี้เลยนะ14คนนะก็คือคนที่อยู่ในห้องนี้มาก่อนนะครับ